ของดองที่ไหนติดอันดับ
อร่อยระดับ ถ้าสมมตินึกถึงของดองต้องนึกถึง Korea ดอง
โคเรียที่แปลว่าเกาหลีนะ
ไม่หมายถึงไม่เป็นควายแล้วก็เลียกระดองเต่า
ไม่เอานั่นคนละโค
ถูกค่ะ
โคเรีย
โคเรียแปลว่าเกาหลีค่ะเกาหลีดองนั่นเอง
เกาหลีเกาหลีดองเป็นอาหารเกาหลีดองนั่นเองนะครับผมซึ่งจากกลิ่นและความหอมและดูจาก
อืม
เนื้อของกุ้งแล้วแซลมอนที่รออยู่ตรงนี้นะครับอยากทานมากเพราะมันคือซีอิ๊วเกาหลีนั่นเอง
อืม ชิมกุ้งกันก่อนเลยนะจ๊ะ กุ้งแบบตัวโตยั่วๆมากเลยอะ
เกาหลีเกาหลีเลยอ่ะซีอิ๊วเกาหลีเลยอ่ะแบบดีแล้วมันแบบเป็นน้ำน้ำละมุนละมุนอ่ะอร่อยจนอึ้งนะนี่อร่อยจนอึ้งนะ
อึ้งเลยเหรอ
อึ้งเลย
อึ้ง
ปล่อยเล่นคนเดียวเหงาฮะ
เฮ้ยอยากกินแซลมอนบ้างเธอกินแซลมอนบ้าง
อืมแซลมอนอันนี้มาจากนอร์เวย์เป็นเกรดซาซิมิ
อืม
ใครที่ชอบปลาหมึก
อันนี้น้องก็ชอบ
ปลาหมึกดองเขาเพิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับผม
ลองเปิดดูค่ะ
เปิดโป๊ะแค่ฝาแรกก็แน่นแล้วของดองออกนอกโลกได้สุญญากาศ
ใช่หรือเปล่า
ระบบสุญญากาศ โอ้
จะเอาปลาหมึกดองไปกินนอกโลกเนี่ยนะ
เผื่อคนเขาคิดถึง
นาซาต้องเข้าแล้วนาซา
นาซาเข้านะครับขอสปอนเซอร์นาซาด้วยนะครับ ผมกับโฟกัสนะหลังจากได้ปรึกษากันชั่วขณะนะฮะจบก็คือ เราจะปล่อยฉุบกัน สองในสามชนะแพ้กินวาซาบิปิดคลิปยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยาวปากกระเป๋ายิง ยิงเข้าไป คนแพ้
อืม
แสบจมูกแพ้
โอ้
อุ้ยดูท่าทางไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อันนี้บทตัวลงโทษไง อืมอืม
บทลงโทษเลยนะมันโดนเองตลอดเลยเว้ย
คือเข้ามือ เข้ามือเข้ามือไง
แต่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  แต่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 
รอ
ฝากติดตาม
ฝากติดตามโฟกัสเสียคุณโฟกุลเสือกันเสือครับ อยากให้เราทำอะไร ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม